สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเด้อทุกๆคนเด้อจ้า สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง กะมื้อนี้กะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้น่าสิดำนาเป็นมื้อสุดท้าย <laughs> กะได้น้องๆเพิ่นมาอันดำคือเก่า คือมื้อวานนี้หั้นแหละพี่น้อง ส่ำเก่า พอแต่แม่เพิ่นบ่ได้มา มื้อนี้มีแต่น้องๆมาเองพี่น้อง กะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ขึ้นตอนเที่ยงแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้กำลังเตรียมพากันเฮ็ดกิน สิกินข้าวเที่ยง พาพี่น้องไปเบิ่งว่าอีแม่เพิ่นเฮ็ดหยัง กะตอนเช้านี่กะดำไฮ่ใหญ่พี่น้อง นี่ กุ้ง
เราได้บ่มีน้ำสิลกตัวนั้น
ลุกให้แล้วก็บ่แล้วซ้ำขึ้น
กล้าหมดก่อนบ่ ยังแต่ไฮ่ตากล้าพี่น้อง แม่ เฮ็ดหยังกิน
ฮะ
เฮ็ดหยังกิน
ตำบักหุ่ง
อ๋อ ปิ้งฮอทดอกลูกชิ้น
เอาลูกชิ้นข้าวปุ้นเด้อ
ข้าวปุ้น เรียนกันอยู่
มาแล้วตัว
มาเลย น้องคอนหากะมาแต่เซโนพี่น้อง บ่ได้ลงนำเพิ่นมื้อเช้านี้
สบายดี
ไปเซโนผู้เดียว ขึ้นรถพร้อมกันกับแม่เบลนี่แหละ ขึ้นรถพร้อมกัน
แม่จะเมือแล้ว
อัดกันไป ป้า รถคันใดก็เต็ม รถบ่ค่อยหลาย ฝนตกอยู่เซโนพุ้นแท้ว่า
ตกแฮงบ่
แฮง กะน้องคอนไปเอาอันเงินพี่น้อง เงินแม่ฮักเพิ่นฝากมาให้จ้างคน ต้องไปเอาอยู่เซโนพุ้นแหละพี่น้อง เพราะว่าอยู่เมืองเฮายังบ่มีเนาะเงินแปดตัวเลข ขอบใจแม่แอดหลายๆ จ้างคนดำนาให้ลูก <laughs> คันบ่ได้น้องๆเพิ่นนี่กะ ป่านนี้กะ โอ้ย ยังหลายเติบเลย แถวเทิงผู้กะดำแล้วมื้อวานนี้ กล้าหมดก่อนบ่แม่นี่นะ กล้าหมดก่อนบ่
เออ กล้าเบิด มันเมื่อยลกก็เลยแล่นขึ้นจะได้ลอยแล่นลงอยู่
มื้อแลงลกกล้าแล้วก็ดำใส่บ่อนเดียว อันนี้พี่น้อง บ่อนพอดำ แล้วก็ลกใส่อันนี้
ไอ้กุ้งกับพ่อก็ลกไปลกมา
เฮ็ดได้กล้าเฮานี่ได้ไหม
ฮะ
กล้าเฮายังบ่ได้หลายนี่ได้
อะไร มีควายกินแล้วจะหน่อย แรกมื้อนี้นะ
ให้มันแล้วมื้อนี้
ตอนแรกก็ลกกล้าตอนนั้นดำนั่น อันนี้ก็ลก ควายก็กินไปนั่นมาเบล
ป้าหอมปิ้งฮอทดอกลูกชิ้น ตำบักหุ่ง ปิ้งลูกชิ้น ฮอทดอกพี่น้อง แล้วก็ข้าวปุ้น แจ่วอีแม่ซื้อมาครบหมด น้องคอนไปแต่เช้าๆนี่ไปอันเซโน รถบ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้รถโดยสารบ่ค่อยหลาย
เออ แม่
ขากลับมาขี่รถอันโดยสารเซโปน น้องคอนไปตอนไปหามีแต่ 60 ขามาขึ้นนำรถเซโปนพี่น้อง เพิ่นอยากได้นำอัน 100,000 ว่า โอ้ย โทษโทษ ข้อยไปมีแต่ 60 นี่สิเอานำข้อย 100,000 ขากลับ แต่รถคนละคันกับขาไปอะพี่น้อง
ผู้หญิงครับนี่ล่ะ
แม่นผู้หญิงอยากได้นะเฮา100,000เฮาบ่ให้อะวะข่อยอันขี่รถไปมื้อเช้านี้ยังมีแต่50หนึ่งไปฮอดเซโน แล้วก็ต่อต่อต่อเพิ่นก็ต่อ80ซะ
ว่าได้มันออกเลย
นี่ก็บ่ยอมได้13,000กัน60แล้วเพิ่นให้เพิ่น60พอ
เดี๋ยวคือพัน
อืม
ผมว่าเราจะไปมา อืม อืมสีเหลืองๆเลยนะนึง ตำอะไรบ้างหุงนี่
เอามันมานี่แล้วเนาะ
ใส่ ใส่กระปุ้นบ่ ใส่กระปุ้นบ่ครับ
จะตีกูควายเหี้ย
ใส่แล้วเนาะใส่เนาะ
กำลังตำหมักหุ่งพี่น้อง อีแม่เพิ่นซื้อแนวกินอยู่ตลาดเท่านี้แหละพี่น้องน้องพรอันไปซิโนสิหาซื้อมาแต่ฝนแต่ว่าฝนตกก็เลยบ่ได้หรอกเอาเงินแล้วแล้วก็ขึ้นรถมาเลย
เอาแซ่บเลย
พอดีแม่ก็โทรมาว่าซื้อแล้วแล้วของกินที่ซื้อก็อยากน้องพรก็เลยมาแต่โต
มาอ้าวชาว เป็นแล้วได้บันนี้ก่อน ชีวิตมันบันนี้ก่อน
น้อยเขามักหวาน
เอาเผ็ดลงบอลนะ
อ่าแต่แซ่บอีหลี
เด็กน้อยมากินแบบนี้
อ่าเลยเหรอ
หึ หวานตำใส่กระปุ้นว่ะเฮ็ดให้
เด็กน้อยสั่งมาเลยพี่น้องอันนี้ตำข้าวปุ้น
เล็กสั่งมา
ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น ปิ้งลูกชิ้น
ตำกระปุ้นปิ้งลูกชิ้นเด้อว่าเอากิน
ตำใส่หยัง
ตำใส่ครก
อีเฒ่าบ่กินกะยา ชิมชิมชิมก่อนเด้อ
นาย
มือก็งามงาม
แบบ ได้ปะ
แซ่บ
แซ่บผู้เดียว
คือเยอะอยู่ แซ่บบ่คือเยอะอยู่
ส้มๆหวานๆ จางหน่อยนึง
มีพิรุธเลยแซ่บ
ไม่บอก โลกมันเลย
อ่าแต่แซ่บอีหลี
มันมีขี้ต้ม มีขี้ต้มแตกต่างกับมัน
ฝีมือแม่เฮ็ด
เพียวก็มีเนาะเพียวเนาะตัวก็มี ควาย อีตาก็มีอีมิก็มี เออ ตัวตัว อาจารย์ก็
เป็น นี่เลยอ่ะ
ต่อ
เดี๋ยว
เป็นคุยจากมัน
เราสองสามมื้อ
สอง
มาแล้วกันแล้วอีกแล้ว
เออ ต่อ
ได้สามจานบ่ได้นี่
สามจานเลยลูก
เนาะ โกเลย มุนไปมุนมาเลยสลับ
มามาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน
ขึ้นจะเลยผู้นั่งผู้ลุก ขึ้น มาเด้อ
ชุบเพิ่นสั่งเองได้อพี่น้องอันนี้นะตำบักหุ่ง
กินข้าวนำกันเอิ้น
ฮอนดอก
กินข้าวแน่สบายดีแล้วแม่ สบายดีสบายดีเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อกินข้าว
แซ่บบ่
มามาพี่น้อง
แซ่บบ่หำ
ยังบ่กิน
ยังบ่ได้กินกินแล้วไหม
ยังบ่กินกระทำแล้วเนาะ
กินข้าวกับดำหน้าอันใดเมื่อย ดำหน้า
ข้าวเมื่อย
ข้าว
นะ
ดำหน้า กินซะ
กินข้าวเมื่อย ดำนา
มามาพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกัน
ก็กินข้าวก่อน
อันนี้เห็นเป็นของอันเด็กๆคนอยากเด้อเพิ่นสั่งตำหุ่งใส่กระปุ้นแล้วก็ลูกชิ้นเด้อ
แม่ก็ไปตลาดพี่น้อง
เข้าลงเรียนน่ะ
ซุมแม่เพชรก็เลยกินนำกันเลย
ปิดไงของฉัน ลงเรื่องเสียง
เอาจากพันแมลงเลย ตัวละพัน บางคนได้ดุๆแน่ก็ให้2,000
หายเมื่อเลย
ให้เมื่อเลย แกกินแกเสียปะเมื่อเลยเนาะ
เอาเดี๋ยว หลาย
ยังอยู่บ่เงินเมื่อวานนี่นะ เป็นที่ยังบ่
เป็นที่พัน เป็นที่พัน
ตัวได้ยังหมดบ่โต หมดโต คือเก่าเก่งเนาะ ไปลงพวกหำตรงหำยานทั้งหลาย ลงหน้าจ้า
ไปพากันนั่งจุ่มดินเกมอยู่ อันนี้เลยพี่น้องเอ้ย
ลงเกี่ยวคอนี่จ้า
วางแผนกันใหม่ว่าอันบ่ได้อันไทยแล้วบัดนี้ ลกอันแถวนั้นนะแล้วก็มาปักใส่ปักใส่ลกใส่มือไผมือมันแล้วก็มาดำใส่ดำใส่เลย
ก้าเนี่ยเรือลายใครอยากได้อะไรเขามาเอา ดีกว่าเขาถิ่มนั่นละเนาะ
แม่ไปลง
ไปลงจ้า
พี่น้อง ก่อนสิลงดำนา กะ <laughs> เหมือนแห้งพี่น้อง ก่อนสิลงดำนากะสิมาขอบใจแม่แอดที่เพิ่นฝากเงินให้จ้างเด็กๆมาดำนาซอยน้องคอน จนแล้วพี่น้อง2 มื้อเมื่อวานนี้กับมื้อนี้
บุกเป็นบุกเลยพี่น้อง
แม่น กับมื้อแรกก็สิจ่ายให้สุเพิ่นแต่มื้อเช้าเนี่ยมาดำนาน้องคอนก็ไปเซโนพี่น้องไปเอาเงินที่แม่ฮักเพิ่นฝากมาให้ขอบใจแม่หลายเด้อทุกๆปีพี่น้องปีกายนี่ปีซืนนี่ก็มีแต่เพิ่นจ้างให้
ว่าหน้าแซงหน้าปี
แม่
ก็เป็นเพิ่นเมิด รับผิดชอบ ຂອບອົກຂອບໃຈສາວແອດຫຼາຍໆເດີ ຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວຂ້ອຍ.
ກະມື້ນີ້ກະສຸດທ້າຍແລ້ວເນາະ ແລ້ວແລ້ວມື້ນີ້ກຳລັງຊິລົງດຳຕາກ້າແລ້ວ.
ດຳກ້ານະກໍບໍ່ໄດ້ຫຼົກອອກແຫຼະ ເສຍດາຍກ້າເຫຼືອຫຼາຍອີ່ຫຼີປີນີ້.
ມີແຕ່ຊິຫຼົກໃສ່ມືໃຜມືມັນ ແລ້ວກໍມາປັກໆເລີຍ.
ເອົາ ເຂົາຂໍແລ້ວກໍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າອັນຫຼົກເອົາແລ້ວກໍດຳແທນນະ.
ເຫັນແລ້ວບໍ່ເງິນເຈົ້ານະ?
ອັນນີ້
ໂອ້ ຍັງບໍ່ເຫັນ. ນັ່ງຫຼິ້ນນຳກັນ ນັ່ງໄປນັ່ງມາເງິນເສຍ ຜູ້ຊື່ຈັນທີຫະ.
ເງິນເພິ່ນເສຍ 40 ພັນວ່າ.
ໄປລອງແລ້ວ ຕອນແລກກໍຕື່ມໃຫ້ດອກ.
ກະບາບເນາະ.
ນັ່ງຫຼິ້ນກັບໝູ່ເງິນເສຍ ເງິນໃຫ້ເພິ່ນ 60 ພັນ ວານນີ້ຄ່າຫຼົກກ້າ.
ກໍໄປຊື້ບັດອັນໜຶ່ງ
ຊື້ບັດມາເຕີມເນັດຫຼິ້ນໂທລະສັບ ຍັງເຫຼືອ 40 ພັນ ເສຍຊ້ຳ. ມື້ເຊົ້ານີ້ຍັງເຫັນຢູ່ວ່ານັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ບໍ່ເຫັນເລີຍ ຈັກຊິໄປເຫຍຢູ່ໃສ. ດຽວຕອນແລງກໍຊິຕື່ມໃຫ້ເພິ່ນອີກດອກ.
ແລ້ວມື້ນີ້ແລ້ວເຮົາກໍມີແຮງເດ້ ລະເອົາແລ້ວຄຸບຄົວຢູ່.
ແມ່ນ.
ບໍ່ກຸ້ງກໍເຈັບຫົວເປັນໄຂ້ເປັນໜາວຢູ່ ເມືອແລ້ວ
ໄປໂຮງໝໍແລ້ວໄອ້ກຸ້ງກະ
ໃຫ້ໄປກວດເບິ່ງ ຢ້ານວ່າຕັງຊົງ ຫຼືວ່າໄຂ້ຍຸງ ລາວເຄີຍເປັນໄຂ້ເລືອດອອກເດ້. ໄລຍະອັນຕອນຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາລູກເອົາເມຍ ໄຂ້ເລືອດອອກ ມີເຊື້ອຢູ່ແມ່ໃຫ້ໄປກວດ.
ແມ່ນ ໄອ້ກຸ້ງເປັນ ແລ້ວກະຕໍ່ມາກະນ້ອງອານົນເປັນ ຫວ່າງ 2-3 ເດືອນກ່ອນເນາະ ກະປົວທັນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ອີ່ແມ່ເພິ່ນກໍເປັນຕອນເປັນສາວພຸ້ນນະ ຕັ້ງແຕ່ນ້ອງຄອນ
ກຳມະພັນ
ເລືອດແຂງແຮງ ເລືອດມາ
ເລືອດແຂງແຮງ
ຍຸງບໍ່ກິນ
ຍຸງບໍ່ກິນ
ຍຸງບໍ່ກິນ ແຕ່ວ່າຕາມແຂນຕາມຂານີ້ແມ່ເວົ້າເລີຍຕຸ່ມຍຸງ.
ມີແຮງບໍ່ລະ?
ດີໃຈ ແລ້ວເນາະ ເຂົາບອກ ເຫັນແລ້ວ
ເຫັນແລ້ວບໍ່ລູກ?
ເຫັນຢູ່ໃສ? ໂອ້ຍ
<laughs>
ໝູ່ລັກເຊື່ອງໄວ້
ເຫງົາຢູ່.
<laughs> ໂອ້ ສຽງເພິ່ນລົງ ເຕັ້ນຢູ່ທົ່ງນາກໍຖືກ
ບໍ່ຈັກຮ້ອນ
ມ່ວນພີ່ນ້ອງ ຟັງສຽງສຸເພິ່ນຖຽງກັນໃນທົ່ງນາ ກໍທັງມ່ວນທັງເຈັບຫົວນຳ.
ໄວເດ້ລະເຊົ້ານີ້
ໄວ
ຢ້ານບໍ່ແລ້ວ ຫຼົກກ້າ ຫຼົກກ້າບໍ່ໄດ້ເຕະເລີຍ ເອົາລົງມາປ້ອນເອົາ ປ້ອນເອົາ ໃສ່ໄຮ່ໃຫຍ່ໆ ອັນນີ້ ຫ້າຫົກເຈັດຄົນ ແມ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້ ແມ່
ແມ່ບໍ່ໄດ້ມາ ເມືອອັນສະຫວັນ ຂຶ້ນລົດພ້ອມນ້ອງຄອນມື້ເຊົ້ານີ້ແຫຼະ. ນ້ອງຄອນກໍໄປເຊໂນໄປເອົາເງິນ. ດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ແລ້ວ ແລ້ວເມື່ອຍ ເມື່ອຍດຳນາແຕ່ລະມື້ ບໍ່ມີກຳລັງໃຈເລີຍ ແບບດຳສອງສາມຄົນ ເດັກນ້ອຍເພິ່ນມາດຳນຳ ແລ້ວກໍຮູ້ສຶກວ່າມີແຮງ ເຂົາເຈົ້າດຳໄວ ແລ້ວກໍຟັງສຽງເຂົາຖຽງກັນ ແລ້ວກໍມ່ວນເລີຍ.
ຫົວອີກຕິ
ບໍ່ຈັກຮ້ອງເພງ ຈັກໜ້ອຍຕີກັນ ຈັກໜ້ອຍດ່າກັນໃນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ <laughs> ກໍມ່ວນໄປອີກແບບ.
ພັກຜ່ອນມື້ອື່ນລູກເອີຍ ມື້ອື່ນໃຫ້ຕື່ນສວຍກໍໄດ້ແລ້ວມື້ອື່ນ. ສ່ວນແມ່ນະໄປຈອບສວນມັນແຫຼະມື້ອື່ນ ໄປເບິ່ງໄກ່.
ພັກຜ່ອນໄດ້ມື້ດຽວພີ່ນ້ອງ ມື້ຮືກໍຂວັດຖ່ານ ຂວັດຖ່ານແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປຫາຫຼົກຫຍ້າຢູ່ສວນມັນອີກ.
ພໍແຕ່ວ່າຫຍ້າຂຶ້ນຫຼາຍແລ້ວຫວາ ໃຫ້ພັກຜ່ອນກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ມື້ໜຶ່ງ.
ຂອບໃຈແມ່ແອດເພິ່ນຫຼາຍໆເດີ ຖ້າອັນແມ່ແອດເພິ່ນບໍ່ຝາກເງິນມາຈ້າງ ກໍຄືຊິຍັງອີກຫຼາຍ ຍັງອີກດົນ ເພາະວ່າ อันนั้นเนาะ คันเฮาดำแถวเทิง
โอ้นั่นก็หาหกไห้ผู้ประมาณ3มื้อค่ะแม่นเฮา
แม่นเพราะว่ามันเป็นนาแห้งหั้นนะพี่น้องดินแบบดินนาโนนว่าซี่ซะมันน้ำบ่ถึงสุเพิ่นมาเพิ่นซักๆๆเอาไม้ซักแล้วก็
3-4มื้อแล้วหรือบ่เนาะโลกานำเนาะ
ปอนๆลงเลยแม่น
แม่ก็มีแฮงยาวๆแล้วมื้อนี้เช้านี้ได้เฮ็ดนำน้อยหนึงมัดก้าให้เขาเขาลงเตะๆแล้วก็แม่ก็มัดเอา ขอบใจหลายๆเด้อสะแอดเด้อ ขอให้อันครอบครัวเจ้านั้นพบแต่ความผาสุกความสบายใจเด้อจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเด้อสะแอดเด้อ
ขอบใจแม่หลายๆไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งซุเพิ่นบัดนี้ผู้ไล่กันอยู่ทุ่งนาผู้ม่วนขนาด
ขอบใจหลายๆ ไปลงลงแล้วบัดนี้
ยิ้มไปเปื่อยแล้วผู้น่ะเห็นเงินเพิ่นเลย
นั่นสำนางว่าสิตื้มให้
<laughs> เมื่อกี้นั่งเสาอยู่เมื่อกี้นี้อุกใจเงินบ่เห็น
ก็ได้ตื้มมาให้อีตนเนาะตอนนี้เห็นเลยมีแห้งแล้วว่ะ
แม่นเพราะว่า อันผู้ซื้อจันทีให้แม่นอันผู้อันนั้นแหละพี่น้องพ่อเพิ่น
เคยไปอยู่นำมันเฮาอันเด้
รถตำเสียชีวิตแล้วก็บ่ได้เงินเลยเพราะว่าเขาเจ้าปบพี่น้องบ่ทันเลยส่วนแม่ก็แบบ สติสตังก็บ่ค่อยดีหั้นนะนี่ก็ไปอยู่นำอัน คนใกล้ๆหน้าเนี่ยพี่น้องใกล้ๆ
เออกับพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
อยู่เฮือนอันน้องคอนนะก็เพิ่นก็บ่ม่วนบ่มีเด็กน้อยหั่น
แม่นแล้วก็ไปบวชช่วงหนึ่ง
อยู่ได้ 3-4มื้อก็เมื่อเนาะ
ไปบวช
ไปบวชเนาะแม่เพิ่นนำไปบวชอยู่วัด
แม่นบวชอยู่ แม่พัดเป็นคนแบบเบรกเต็มหั้นนะพี่น้องแต่ละมื้อไปซออยู่วัดอยู่ว่าหั้นนะเพิ่นก็เลยแบบ
ก็เลยได้ซิก
ได้ซิกแล้วก็ออกมาแล้วก็ อยู่นาก็อยู่คนเดียวแล้วก็พ่อเฒ่าอันนี้นะเอาไปอยู่นำ
ใกล้กันนี่แหละนาใกล้กันกับพี่น้องกันกับพี่น้องบ่อันนั้นไปดอก
ก็แต่ละมื้อก็ไปหารับจ้างแถวแถวพะลานแถวนี้แหละพี่น้อง น้องคอนก็เลยเอิ้นมาทำอยู่พี่เฮ็ดอยู่พี่
ก็ม่วนมีหมู่
พากันลงแล้วพี่น้องบัดนี้ <coughs> ลกๆใส่มือไผมือมันแล้วก็มาดำเลย สบายสบาย
ขอแบบไม่ไทยเลย
บ่ต้องไถ ดำแบบนี้เลย
ของแท้
หานะแม่ลกนะแม่ ลกแล้วก็มาดำเลย
ของแท้แค่นี้
เดี๋ยวน้องคอนก็สิลงไปลกแล้วก็ดำนำกันพี่น้องให้มันแล้วไว
สบายจ้า
มันแล้วแต่เว้นแล้วก็สิพากันเก็บเครื่องคนเครื่องอยู่เถียงมาแล้วบัดนี้ก็ เครื่องก็เต็มเถียงเบิ่งพู้แดดอีกเด้ มาพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายบัตรแล้วบัตรเดียวเลยบัดนี้
ทำ
ลงเฮ็ดเวียกนำ
ร้อน
ให้ดำใส่
คือ
เพิ่นก่อน
มือไผมือมัน
มาใส่
แค่สัตว์
ราคาซองให้คิดว่าสิง่ายพี่น้อง ยากเติบเพราะว่าเราบ่ได้ไถบ่ได้ไถบ่ได้คาดดินมันแข็งเด็กน้อยเพิ่นก็บ่หันบ่หาวเนาะเพราะว่าดินมันแข็งพี่น้องแล่นขึ้นแล่นลงอยู่ ก็สิแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้สิพากันเก็บเครื่องเมื่อ
อันนี้ประเภท
ยังบ่ให้เงินเด้อเนาะ
เออเอาไว้
ยังพากันไปอาบน้ำน้องอยู่พี่น้องกินหน่อยเพื่อสิเพิ่นมา
มาลากระโตก่อน
แล้วเรียบร้อย
อะไรกันละมาลาเอากระเจ้าบ่
ตื่นแล้วมอนะครับ
ตื่นแล้ว
นอนคาตะกร้า
ປຸກຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຕື່ນ ພຸ້ນລະບໍ່ຢູ່ຫົວ.
ດຽວຂາດເລີຍ.
ພາກັນເອົາເງິນຜູກເຄື່ອງໄປຈົນວ່າສ່ຳຊິອັນຍ້າຍເຮືອນ.
ເອົາຢູ່ບໍ່ເງິນນີ້ເນາະ?
<laughs>
ແລ້ວ ແລ້ວຂອບໃຈເດີ ເມືອໄປເລີຍ.
ເມືອແລ້ວແມ່
ພັນເຂົ້າປຸ້ນກິນເນາະ. ເອົາ
ລ້ຽງເຂົ້າທ່ຽງເລີຍເດ້.
ເຂົ້າກໍກິນແລ້ວ ເຂົ້າປຸ້ນແມ່ຍ່າກໍກິນອີ່ມແລ້ວ. ເມືອຊະລູກ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ຍິງແຂວຍັງບໍ່ນະ ບິດໄປທາງຂ້າງ.
ອ້າວ 100,000.
ເອີ
ອ້າວ
ແສນ.
ອ້າວ
ຂອບໃຈ.
ອ້າວ ອ້າວ ໝໍນີ້ ເອີ ໄດ້ເງິນແລ້ວ ຂອບໃຈແລ້ວ ເມືອແລ້ວ.
ຢ່າ
ອະໄລເຄື່ອງເດີ
ຖືເຄື່ອງຊ່ອຍຂ້ອຍແດ່. ໄດ້ເງິນແລ້ວຊິພາກັນເມືອປະໂລດ.
ເອີ ຢາກກິນນ້ຳກໍກິນລູກ ຈັກໜ້ອຍກ່ອນ ໄປ ຊິເກັບໃສ່ອັນນີ້.
ຫາສຸເພິ່ນຖືເຄື່ອງໄປໃຫ້ອີກໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໄປປະລົດໄຖ ໄປ
ເອົາ
ຫາສຸເພິ່ນຖືເຄື່ອງຊ່ອຍພີ່ນ້ອງ.
ນີ້
ນ້ອງຄອນກະຊິອັນຂົນເຄື່ອງເມືອລົດໄຖ ໃສ່ລົດໄຖເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ລົດໄຖໂລດລູກເອີຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ກະສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງຄອນກໍໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນເດີ. ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂອບມົກຂອບໃຈແມ່ແອດຫຼາຍໆ ທີ່ເພິ່ນຈ້າງນ້ອງໆມາດຳນາຊ່ອຍຈົນແລ້ວ ແລ້ວກໍສິ້ນສຸດພາລະກິດເຮົາພີ່ນ້ອງ <laughs> ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ມີແຮງຍາວໆ. ກະຕໍ່ໄປກໍຄືຂວດຖ່ານ ແລ້ວກະໂລກຫຍ້າ <laughs> ໄປໂລກຫຍ້າສວນມັນອີກພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ພັກຜ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ກະສຳລັບຄລິບນີ້ໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນເດີ. ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງນ້ອງຄອນສາວລາວແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີທີ່ມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລ້ວກະໃຫ້ກຳລັງໃຈນ້ອງຄອນຕັ້ງແຕ່ມື້ລົງນາກໍຈົນມື້ສຸດທ້າຍ. <laughs> ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.